โอเคครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยละกันนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะหน้าม้าโนหนึ่งไทยแลนด์คนดีคนเดิมของทุกคน นั่นเองฮะ อยากได้เกมสาวถ้ำคุณผู้ชม Treasures of Aztec นะวันนี้มาพกทุนมาหนึ่งหมื่นคุณผู้ชม ปรับ bet กับทุนให้หมุนได้ประมาณห้าสิบรอบนะ bet สองร้อยเป็นเลย ก่อนรับชมขอคนละไลค์คนละแชร์นะเป็นกำลังใจให้หน้าม้าโนหนึ่งไทยแลนด์ด้วยละกันนะคุณผู้ชมโอเค combo สวยจังหวะนี้มาเลย ฮ่าฮ่า โอเคคุณผู้ชมประชาสัมพันธ์กิจกรรมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สล็อตหน่อยละกันนะคุณผู้ชมนะ แจกเครดิตฟรี ห้าพัน คุณผู้ชมใครทำยอด turnover ได้สูงที่สุดนะหนึ่งร้อยอันดับแรก จะได้รับเงินสดนะประจำสัปดาห์คุณผู้ชมรางวัลประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะอืมมูลค่าถึง ห้าพัน บาทนะคุณผู้ชมอันนี้อันดับที่หนึ่งนะ เออใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยคุณผู้ชมใจเย็นเลยอืมบ้าวอย่างไกลเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเคมาผ่านไปประมาณสามสิบหมุนนะขาดทุน สี่พันสี่ร้อย ตามหาทุนก่อนคุณผู้ชมนะอย่าเพิ่งมองหากำไรเลยอุ้ยพันสองมาเลยจังหวะนี้ combo สิบต่อจังหวะนี้สวยงามพระรามแปดคุณผู้ชม โอเค very good พันสี่ร้อยบาทโอเคมาเลยจังหวะนี้หกพันสี่ร้อยบาทคุณผู้ชม อืม <laughs> โอ้ โอ้โห mega win คุณผู้ชม เก้าพันสองร้อยยี่สิบบาทมากำไรมาละ สามพัน เอา <laughs> เดือดจัดเลย เดือดจัดนะบอกเลย เฮ้ย โคตรเอา โอเคได้คิวต่อจากวันนี้มาหน้าฟ้าช่องสามเพื่อน ฝากกลุ่มลัคกี้ออไทม์หน่อยละกันนะผู้ชมนะบอกเวลาเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะอยากรู้ว่าเกมไหนค่ายไหนแตกเวลาไหนกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยคุณผู้ชมผมปักลิงก์ทางเข้ากลุ่มไปที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วมาดูจังหวะนี้บุบบับซิมบี้ ไปต่อคุณผู้ชมนะเงินไม่หมดหมุนหาใหม่ได้นะ อืมมาดิหน้ามวงช่องแรกเพื่อน โอเคได้เคต่อจากวันนี้คุณผู้ชมสวยงามพระรามแปดมาหน้ามวงช่องแรกเพื่อน อืมต้องอย่างนี้เพื่อนหน้าฟ้าเพื่อน หน้าฟ้าต้องมาแล้วหมื่นหก เฮ้ย หน้าฟ้าหมื่นหกเลยเหรอวะ โอ้คูณหกหรือคูณเจ็ดเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย โคตรโหด หน้าฟ้า เอ็ม วี พี บอกเลยจังหวะนี้คุณผู้ชม super mega win หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทว่ะ โอ้ใครจะไปก็ไปนะตัดเศษเลยละกันนะสั้นๆห้วนๆคุณผู้ชม ไม่พูดมากสองนาทีครึ่งกำไรสองหมื่น โอ้ เดือดจัดประหลัดบอก ใครอยากได้เว็บเดียวกันกับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ นะ โคตรเดือดมาดิตัดเศษเฉยๆก็ combo มาดิ ปีเกมเข้าตอนตัดเศษนี่จะเป็นอะไรที่ perfect มากนะผมบอกเลย เดี๋ยวก็จะแน่นะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมนะ ผลหนึ่งหมื่นคุณผู้ชมวันนี้นะกำไรสองหมื่นอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงสามนาทีคุณผู้ชม ใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ วันนี้สาวถ้ำไม่เกลือแน่นอนคุณผู้ชมนะใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลองเล่นเกมตามผมก็ได้นะครับนะ อืมรับประกันความมัน <laughs> โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน้าม้าน้องหนึ่งไทยแลนด์ด้วยละกันคุณผู้ชม นะวันนี้ผมขอลาไปก่อนละกันเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบาย